ทำถูกหรือเปล่าเนี่ย ผิดแน่ๆเลย
เพราะมันผิดนะ
มันถูก
ผิด
มันถูก
ผิด
ไม่ต้องห่วง ถ้าเราถูกเราก็ถูก ถ้าเราผิดก็แก้ไขให้มันถูก เชื่อเรา
คุณจะพาแรงงานต่างด้าวไปไหนครับเนี่ย
อ๋อ จะพาไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องครับ นี่ครับ เอกสารครับ
กรมการจัดหางานมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว จ้างแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมาย สบายใจทั้งนายจ้างและลูกจ้าง
ขอให้นายจ้างสถานประกอบการแจ้งบัญชีรายชื่อคนต่างด้าวที่ต้องการจ้างงานผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ eworkpermit.doe.go.th ภายในวันที่ 15 มกราคม ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2564 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน